ก็เรียกได้ว่าสมเกียรติและก็โคตรยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับสำหรับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับล่าสุดเพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สิบห้า นะครับ ด้วยการชนะดอร์ทมุนด์ไป สองประตูต่อศูนย์ที่เวมบลีย์นะครับแล้วล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา พวกเขาก็กลับมาที่มาดริดนะครับแล้วก็ดูครับตามภาพที่เห็นครับแฟนๆนะครับโอ้โหมากมายเยอะแยะหลายหมื่นคนเลยนะครับเข้ามาเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาผู้เล่นของมาดริดครับก็ขึ้นรถแห่ไปรอบเมืองไปรอบกรุงมาดริดนะครับนี่คือภาพแห่งความชื่นมื่นนะครับมากันครบทุกคนเลยครับตีโบกูตัวนาโชนะครับวินิซิอุสครับลูก้าโมดิชโทนี่โครสครับมากันครบเลยครับคาร์โลอันเชล็อตติครับและนี่ครับบริเวณจุดสำคัญนะครับที่เรียกว่าจุดจัตุรัสไซบาเลสครับและตรงนั้นนี่ก็มีเทพธิดาไซเบลีนด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนนั่งบนรถเทียมสิงโตอยู่ครับแล้วก็ตามประเพณีของสโมสรมาดริดนะครับถ้ามีการคว้าแชมป์นะครับจะต้องเอาเหมือนผ้าพันคอของสโมสรธงของมาดริดนะครับแล้วก็ไปสวมให้กับทางเทพธิดาไซบาลีนครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับคนที่ไป ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเป็นนาโชครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็เรียกว่าสุดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับสำหรับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับ นี่แหละครับตรงบริเวณที่ผมบอกครับจุดที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับเป็นจัตุรัสไซบาเลสครับแล้วก็จะมีเทพธิดานะครับเป็นเทพธิดาไซเบรีนะครับนั่งรถเทียมสิงโตอยู่แล้วก็เหล่าบรรดาผู้เล่นของมาดริดนะครับกัปตันทีมณช่วงเวลานั้นๆครับถ้าสโมสรอย่างมาดริดมีการคว้าแชมป์นะครับเขาก็จะเอาธงสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ไปสวมใส่ให้กับเทพธิดาไซเบรีนซึ่งปีนี้ครับก็เป็นนาโชแหละครับเป็นคนทำหน้าที่ตรงนี้นะครับภาพนี้ดูยิ่งใหญ่มากๆครับ และนี่คือภาพอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับงานเฉลิมฉลองของมาดริดนะครับใจกลางกรุงมาดริดนะครับที่จัตุรัสไซเบเรสครับซึ่งไอ้จุดตรงนี้นะครับเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของกรุงมาดริดนะครับแล้วก็เป็นจุดสำคัญครับแล้วก็นี่ครับ ก็มีการขึ้นไปนะครับบนหลังเทพีไซเบรีนเลยครับที่ไปมีการสวมใส่เสื้อผ้าให้กับเทพธิดาไซเบรีนนะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆครับนี่ก็เป็นรถของบรรดาผู้เล่นของมาดริดนะครับแล้วก็แห่ไปรอบเมืองแล้วก็มาที่จุดตรงนี้แล้วก็มีการกล่าวพูดคุยกับแฟนๆที่เข้ามาเฉลิมฉลองกันในครั้งนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เฉลิมฉลองกันเต็มที่ครับภาพแห่งความสุขนี่เต็มไปทั่วเมืองมาดริดเลยนะครับข้างล่างนะครับก็เป็นภาพของเฟเดวาเวเด้ครับฤดูกาลหน้าเขาจะใส่เสื้อหมายเลขแปดแล้วครับเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศกันอย่างเป็นทางการด้วยนะครับโทนี่โครสก็ส่งมอบเสื้อต่อให้กับวาเวเด้ครับส่วนที่เหลือนะครับคามาวินกาจูดเบลลิงแฮมชัวเมนี่ครับแต่ละคนฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มดีทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็จะเป็นแกนหลักของมาดริดในอนาคตต่อไปแหละครับ ส่วนรูปด้านบนครับนี่ครับเป็นการต่อแถวนะครับแล้วก็คนที่เป็นหัวขบวนครับลองไปดูในคลิปได้เลยนะครับเป็นเด็กอย่างคามาวินก้านะครับนี่คือผู้นำในการเฉลิมฉลองเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ต่อท้ายโดยวินิซิอุสครับเอแดมิลิเตาครับตามภาพเลยครับต่อขบวนเป็นรถไฟเดินไปเดินมาเป็นภาพที่น่ารักมากๆครับแต่ว่าคนที่นำเพื่อนนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นทางไอ้หนูอย่างคามาวินก้าครับ และแน่นอนครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับของงานเฉลิมฉลองของมาดริดต้องมีภาพนี้นะครับดอนคาร์โลนะครับ The Godfather กับเหล่า the gang ของเขานะครับนี่ดูครับนี่คือภาพที่เราจะได้เห็นเสมอๆนะครับในกรณีที่มาดริดคว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะครับดูครับคนที่มาเฉลิมฉลองนะครับก็ซ้ายมือสุดครับคามาวินก้านะครับเอแดมิลิเตามีวินิซิอุสครับแล้วก็ดาบิดอาราบาขวาก็จะเป็นทางฝั่งของโรดิโก้นะครับเป็นภาพที่ถือว่าต้องมีนะครับเป็นภาพที่หากเป็นของแท้จริงๆในงานเฉลิมฉลองของมาดริดในตอนนี้นะครับต้องมีภาพแบบนี้เลยครับแล้วก็เชื่อว่าภาพแบบนี้นะครับ ถ้าคาร์โลอันเชล็อตติยังไม่วางมือนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอีกแน่นอนนะครับแล้วก็การมาของเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โห น่าจะทำให้ฤดูกาลหน้าของมาดริดนะครับดูมีชีวิตชีวามากขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับจูดเบลลิงแฮมครับก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าการมาของเอ็มบัปเป้จะยกระดับมาดริดไปอีกขั้นด้วยนะครับ ก็มารอดูแล้วกันนะครับว่าภาพนี้ภาพดอนคาร์โลนะครับกับ the gang ของเขาจะได้เฉลิมฉลองกันอีกกี่ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคิดว่าดอนคาร์โลคาร์โลอันเชล็อตตินะครับจะสามารถพาทีมนะครับมีภาพแบบนี้ได้อีกกี่ครั้งนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายฝากทุกคนด้วยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่นะครับขอแนะนำนี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันครับ